Container Showcase รีวิว ตู้สำนักงานบ้านสำเร็จรูป รุ่นยอดนิยม ฟรีค่าขนส่ง ฟรีเครื่องปรับอากาศ สวัสดีครับท่านผู้ชม Container Showcase มีมากกว่าตู้คอนเทนเนอร์ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมารีวิวรุ่นขายดีและยอดนิยมครับสำหรับที่นำไปใช้เป็นบ้านสำนักงานออฟฟิศ ภาคสนามนะครับ สีเทาแลมโบ รายละเอียดของตัวตู้ใบนี้มีอะไรกันบ้างมาชมกันเลยครับ ตัวตู้เป็นตู้ประกอบใหม่ครับ มีฉนวนกันความร้อน ตัวตู้มีขนาดกว้าง 3.00 เมตร ยาว 6.00 เมตร สูง 2.50 เมตร ตัวตู้มีผนังและหลังคานะครับ อย่างที่ผมแจ้งไปเป็นฉนวนสำเร็จรูป Showcase ISO Wall ซึ่งลักษณะของแผ่นก็คือเป็นแผ่นเหล็กด้านบน แผ่นเหล็กด้านล่าง และตรงกลางนี่เป็นโฟมขาวครับ แบบอัดแน่นติดผิวเหล็กนะครับ แล้วก็ตัวโฟมขาวตัวนี้นะครับ มีคุณสมบัติก็คือกันร้อนเก็บเสียงไม่ลามไฟเก็บความเย็นได้ และภายนอกที่เห็นเป็นสีเทาภายในจะเป็นสีขาวครับ โครงสร้างทั้งหมดครับเป็นเหล็กมกและก็ถูกพ่นทับด้วยสีกันสนิม TOA กริปตันและพ่นทับด้วยสีจริง อย่างที่เห็นในภาพคือโครงสร้างสีดำเป็น TOA นะครับตัวนี้แล้วก็ตัวตู้มีหูหิ้วสำหรับยกและเคลื่อนย้ายจำนวน 4 หู 4 มุม 4 ด้าน สำหรับใช้เฮียบเกี่ยวได้ครับ ด้านหน้าที่เป็นด้าน 6 เมตรของตัวตู้ครับ จะมีตำแหน่งประตูครับ ประตูบานเปิดขนาด 0.90 คูณ 2.00 เมตร พร้อมลูกบิดของเยล กุญแจ หูช้าง และ Stop Door ให้ครับ ประตูจะเป็นแบบครึ่งกระจกนะครับ เป็นกระจกบานฟิกนะครับตัวนี้ หน้าต่างครับ จะมีให้ 2 ชุดสำหรับโปรโมชั่นก็คือเป็นบานเลื่อนสลับขนาด 1.00 คูณ 1.10 เมตรของฮอฟเฟนพร้อมมุ้งลวดให้เรียบร้อยเป็นกรอบอลูมิเนียมสีขาว ทั้งตำแหน่งของประตูหน้าต่างจะมีกันสาดบางใบด้านบนให้ตัวเล็กๆครับ แต่ประตูหน้าต่างนี้เป็นระบบกันน้ำอยู่แล้วครับ ดังนั้นมั่นใจได้ครับ ตำแหน่งของประตูหน้าต่างสามารถสลับได้ตามความต้องการการใช้งานของทางลูกค้า ซ้ายขวาหน้าหลังได้หมด ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมครับ ด้านซ้ายมือของตัวตู้ซึ่งเป็นด้าน 3 เมตร จะเป็นด้านทึบครับตัวนี้ ไล่มาครับที่ด้านหลังของตัวตู้ซึ่งเป็นด้าน 6 เมตร ฝั่งตรงข้ามประตูจะเป็นด้านทึบเหมือนกัน แต่จะมีตำแหน่งของพัดลมดูดอากาศฮาตาริขนาด 8 นิ้วแบบมีฝาครอบให้ 1 ชุด ด้านขวามือของตัวตู้ซึ่งเป็นด้าน 3 เมตรอีกหนึ่งฝั่ง จะมีการติดตั้งเครื่องปรับอากาศ Central Air Inverter 13,000 BTU ตัวนี้นะฮะน่าจะมองเห็นนะครับ ตัวนี้เป็นใหม่มกเบอร์ 5 แล้วก็ตำแหน่งของ power plug ตัวผู้ตัวเมียแบบกันน้ำพร้อมสาย ground และแท่ง ground ครับ จุดต่อไฟภายนอกสามารถต่อเข้ากับ power plug ตัวนี้ได้เลย สามารถกันน้ำได้ แล้วก็ไฟในตู้ทั้งหมดก็ติดใช้งานได้ทันทีครับ ก็คือผู้สรุปภายนอกก็คือติด แค่จ้ำไฟเข้าอย่างเดียวลูกค้าก็สามารถใช้งานได้แล้ว ภายนอกครับตำแหน่งประตูหน้าต่างระบบไฟฟ้าแอร์ฉนวนกันความร้อนมีให้ครบ สีตัวนี้จะมีทั้งหมด 9 สีมงคลนะครับแต่เทาแลมโบจะเป็นสีซึ่งค่อนข้างขายดีที่สุดครับ มาดูรายละเอียดภายในกันต่อครับ ผมขอเริ่มที่ตรงประตูทางเข้าเมื่อสักครู่ครับ เปิดเข้ามาครับจะเจอกับสวิตช์ปิดเปิดซึ่งควบคุมหลอดไฟเป็น LED ของฟิลิปจำนวน 2 หลอดและพัดลมดูดอากาศฮาตาริครับ รีโมทเครื่องปรับอากาศครับ ปลั๊กคู่กาวของ Panasonic ครับในหนึ่งตู้นี้จะมีให้ 2 ชุดครับอยู่ด้านทางเข้าและ ใต้ตู้ควบคุมครับ ตู้ควบคุมเป็นของเลเซอร์ต่อจาก power plug เมื่อสักครู่เข้ามาที่ main circuit และ circuit ให้ครบหมดแล้ว เผื่อสำหรับเครื่องปรับอากาศเซ็นทรัลแอร์ภายใน 13,000 BTU อินเวอร์เตอร์ หน้าต่างครับบานเลื่อนสลับพร้อมมุ้งลวด ล็อกได้ครับ UPVCA ตรงนี้นะฮะเป็นกรอบสีขาวครับ เปิดได้เลยนะฮะตัวนี้ พื้นครับพื้นโครงสร้างเหล็กถักเสร็จจะถูกปูทับด้วยสมาร์ทบอร์ดหนา 16 มิลและปูทับด้วยกระเบื้องยาง SPC Clip Lock 4 มิลอีกหนึ่งครั้งครับ ผิวก็จะเป็นลายกระเบื้องยางตัวนี้แล้วมีปิดทับรอบด้านข้างด้วยคิ้วบัวครับ ในส่วนการความร้อนข้อดีเขาคือ การร้อนเก็บเสียงไม่ลามไฟเก็บความเย็นได้สังเกตเสียงผมเข้ามาชัดเจนขึ้นและก็เสียงภายนอกตัดคัดออกแน่นอนครับได้ยินเข้ามาน้อยมากครับ นี่คือตัวตู้ภายในนะครับสรุปภายในครับ มีส่วนการความร้อนทั้งผนังและหลังคาเครื่องปรับอากาศปลั๊กคู่กาวให้2ชุดสวิตช์ปิดเปิด1หลอดไฟ2พัดลมดูดอากาศ พื้นปูกระเบื้องยาง SPC คลิปล็อก4มิลรีโมทเครื่องปรับอากาศหน้าต่างพร้อมมุ้งลวดให้ครบแล้วครับ ตู้ตัวนี้จะเตรียมจะส่งวันนี้ครับที่พญาไทนะครับหากท่านลูกค้าท่านใดสนใจนะครับสามารถติดต่อได้ที่ฝ่ายขายที่เบอร์ 089-999-5345 หรือที่ Line OA Line Official ทางบริษัท มีแอดนำหน้านะครับ @containershowcase ข้อมูลเพิ่มเติมในหน้าแรกของ www.containershowcase.com ยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของทางบริษัทด้วยครับขอขอบคุณคุณลูกค้าสำหรับตู้ใบนี้ด้วยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมสำหรับการติดตามรับชม ตู้สำนักงานบ้านสำเร็จรูปออฟฟิศสีเทาแลมโบแบบไม่มีห้องน้ำภายในฟรีค่าขนส่งกรุงเทพและปริมณฑลและฟรีแอร์ทุกจังหวัดครับขอบคุณครับสวัสดีครับ